ร้อนร้อนไปเปิดแอร์ดีกว่าฮะ เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมไม่มีอะไรทำก็เล่นเกมดีกว่า เลโก้อะไรเนี่ย มีเลโก้ไม่เล่นเกมแล้วรู้แล้วโอเคครับกลับเข้าสู่ Fighting Story นะครับ นี่ครับเราจะมาต่อเลโก้ทำเลโก้จอยสติ๊กนะครับ อย่างแรกนะครับจอยสติ๊กนะครับ ข้างหลังมันโค้งๆนะครับ แล้วก็ทำโค้งๆนะครับ อย่างนี้เอาแท่งยาวมาต่อกันนะครับทำให้เป็นรูปทรงอย่างนี้เอาสีเหลืองมาต่อนะครับ แล้วก็เอาอันนี้มาต่อแล้วข้างๆนะครับ ผมจะทำให้มันเป็น แบบข้างๆเป็นแบบ ทรงยาวๆนะครับ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมแล้วผมก็จะต่อชั้นที่2นะครับ ผมต่อไปเรื่อยนะครับ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ครับชิ้นส่วนหมดครับ ผมก็เลยไปเอามาเพิ่มนะครับ ผมก็ต่อนะครับ ตรงนี้ครับเราจะทำให้มันแท่งยาวนะครับ ผมดูตรงนี้เราต้องรื้อนะครับ เพราะว่า มันต่อไม่ได้ ผมจะทำให้มันเข้าไปติดกันทุกชิ้นเลยนะครับ ผมก็เลยทำให้ข้างๆมันยาวติดกัน แล้วผมก็ต่อข้างหลังอีกนะครับ ผมต่อให้มันเป็นที่กดจอยสติ๊กนะครับ แล้วผมก็ใช้สีเหลืองมาต่ออีก แล้วผมก็ต่อขึ้นมา มันจะมีปุ่ม ผมก็เลยเล็งปุ่มต้องใส่ตรงสีเหลืองนะครับ ผมก็เลยไปหาชิ้นส่วน ชิ้นส่วน แล้วผมก็เอามาใส่นะครับ ผมก็ใส่ไปอันที่2นะครับ ปรากฏว่าอัน ผมก็ใส่ไปเรื่อยนะครับ แต่อันที่3ใส่ได้ อันที่4ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ลงล็อก ตอนนี้นะครับ ผมปวดหัวมากเลยนะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงครับ แล้วผมก็คิดออกขึ้นมาว่าเราไม่ต้องทำนี้ก็ได้ ผมก็เลยเปลี่ยนแบบแผนนะครับ ว่าเราจะทำให้จอยสติ๊กของเรานะครับทำให้มันโป่ง ทำให้มันขึ้นมาอย่างนี้ไม่ทำแบบเดิมนะครับทำให้เอาชิ้นนะครับมาใส่อย่างนี้ แล้วก็เอาอีกอันนึงมาใส่อย่างนี้นะครับ เราจะทำให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ซึ่งมันก็ใส่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ผมตอนแรกผมจะเอาชิ้นแบบนี้ครับมาใส่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมลืมไปว่ามันก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเอาชิ้นแท่งนะครับ มาต่อนะครับ มันจะสูงขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ผมก็เลยเนี่ยครับ แบบนี้เราจะสูงขึ้นมาเยอะมาก มันจะต่อลงไปไม่ได้ แล้วผมก็เลยไปลองเอา ปุ่มนะครับ มาแปะ ปรากฏว่าแปะไม่ได้นะครับ ผมก็คิดไว้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลย เทคนิคนี้นะครับ มันไม่ work นะครับ ผมก็เลย ผมก็เลยนะครับลองไปหาขอชิ้นแบบนี้มานะครับจาก เกะนะครับไม่สีจากตู้นะครับแล้วผมก็หยิบมานะครับ3ชิ้นนะครับ มันจะมีสีแดงอยู่ข้างบนนะครับ แล้วผมนะครับก็เอามาครับผมต่อนะครับให้เป็นแบบนี้ปรากฏว่ามันยัดนะครับแล้วผมก็คิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรใส่ตอนแรกผมจะเอาแท่งใส่นะครับแต่ว่ามันไม่ work นะครับผมต้องทำอีกด้านหนึ่งถ้าจะเอาแท่งใส่นะครับผมก็เลยต่อให้มันปิดอีกด้านหนึ่งครับแล้วผมก็เห็นว่ามันมีรูตรงนี้ผมก็เลยปิดรูตรงนี้แล้วก็ปิดเรียบร้อยนะครับอีกด้านหนึ่งจะเสร็จแล้วนะครับแล้วผมก็ใส่นะครับมันจะมีปุ่มนะครับปุ่มเลื่อนนะครับผมก็เลยทำขึ้นมาครับผมสังเกตมันมีข้างล่างมันเตี้ยผมก็เลยทำให้มันเตี้ยนะครับแล้วผมก็เลยคิดอีกแล้วผมก็เลยคิดอีกทีว่าไอ้ปุ่มมันใกล้กับจอยสติ๊กปุ่มกับมันใกล้กับคันบังคับนะครับผมก็เลยขยับมานะครับผมกำลังหาที่เรียงให้สวยนะครับแต่ว่าเรียงแล้วมันไม่สวยเลยนะครับแล้วผมก็ได้ที่เรียงมาเรียงแบบนี้มานะครับผมก็เลยไม่ต้องติดกับปัญหากับแบบอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับผมใส่เข้ามานี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเสร็จแล้วนะครับนี่ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วผมสังเกตว่าข้างบนนะครับ มันจะมีปุ่ม home อยู่ผมก็เลยติดปุ่ม home เข้าไปแล้วก็มันจะมีปุ่มบวกผมก็เลยรื้อใหม่แล้วผมจะเอาอันนี้ใส่นี้ให้มันโยกได้แล้วทำเหมือนปุ่มบวกนะครับ แล้วผมนะครับก็ใส่นี้ลงไปให้นี่นะครับเราก็ได้ปุ่มบวกนะครับผมสังเกตว่าข้างบนนะครับมันมีที่กดนะครับผมก็เลยต้องไปหาอุปกรณ์มานะครับให้มันเป็นสีดำๆนะครับเทาๆก็ได้นะครับผมก็เลยไปหาเกะจากเกะมานะครับ ผมก็เลยเจอนะครับผมก็เลยเผื่อมาหยิบ2อันเลยนะครับแล้วผมก็เลยหยิบเผื่อมาว่ามันจะได้ว่าอันไหนมันจะใส่ได้หรือเปล่าผมก็เลยลองหยิบมาคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่เกะเข้าไปใหม่นะครับแล้วมันก็ใส่ยากมากเลยครับแต่มันไม่ใช่ประเด็นนะครับแล้วผมก็กลับมานะครับแล้วผมนะครับก็จะลองเอาอันนี้ขึ้นไปใส่ข้างบนนะครับ ลองใส่ผมก็ลองทดลองนะครับแล้วผมก็สังเกตว่ามันต้องสุดเลยแล้วผมก็เลยสุดนะครับผมปรากฏว่ามันพอดีเป๊ะเลยนะครับนี่นะครับ นี่มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับเห็นไหมครับแล้วผมก็เลยคิดว่าตรงปุ่มกดมันสีแดงนะครับผมก็เลยต้องไปหาแบบสีแดงมานะครับผมหา นี่ครับมันจะสวยเลยนะครับหาสีแดงปรากฏว่าสีแดงเหลือชิ้นเดียวนะครับผมก็เลยต้องไปหาอีกรอบเลยนะครับ นี่ผมจะไปหาสีแดงครับสีแดงแท่งนะครับ1ชั้นนะครับ นี่ หาไม่ได้เลยนะครับผมก็เลยต้องไปหามานะครับนี่ได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็เลยติดนะครับลองมาติดดูผมติดข้างหน้านะครับอย่างนี้ แล้วก็ติดอีกอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับจอยสติ๊กสีแดงของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ถนัดมือนะครับ เสร็จแล้วที่ผมทำนะครับ มันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นจอยสติ๊กแบบง่ายครับวันหลังผมจะมาทำแบบยากให้ดูนะครับ อันนี้แบบง่ายๆสุดแล้วนะครับ มันก็จะ อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่อาจจะใหญ่หน่อยนะครับอ้วนๆหน่อย แล้วปุ่มมันจะเล็กหน่อย อาจจะไม่สมจริงหน่อย แต่ว่ามันก็เป็นแบบง่ายนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะมีปุ่มครบหมดแล้วนะครับ ยกเว้น บางปุ่มก็ไม่ได้ทำนะครับ แบบนี้ นี่ เอามา ลองมาทำกันได้นะครับ จริงแต่ว่ามันจับถนัดมือมากเลยนะครับ แบบนี้แล้วอันนี้ก็คือเศษเหลือนะครับ ที่ไม่ได้ใช้นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะใช้ปรากฏว่าไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าก็ต้องมีเศษเหลืออยู่แล้ว นี่นะครับ ก่อนทำอะไรก็ต้องเล่นเกม วันนี้นะครับ ผมไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Fighting Story ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วมีคลิปอื่นๆ อย่าไปดูได้นะครับ สวัสดีครับ